โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม ดูครับตุ่มๆครับนี่ยังไม่หมดนะครับดูด้านหน้าครับ นู่นครับนู่นครับ เห็นสะท้อนแสงไหมครับ นี่ครับ โอ้ย สวยงามมากครับตุ่มๆดูมันขึ้นนะครับ ตุ่มๆงามๆสวยๆอย่างนั้นเลยครับ ก็ดูด้านหน้านู่นนะครับ โอ้โหขึ้นเป็นกระจุกเลยครับ นี่ก็กระจายกระจายนะครับ เล็กๆใหญ่ๆมาครับมาแคะกันเลยครับผม ครับ ดินมันแฉะนะครับ เลอะ ขี้โคลนมากเลยครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับ ชอบมากเลยครับผม บอกเลยครับแคะเพลินครับหมู่นี้ ไม่ต้องลึกมากมายเดี๋ยวโดนหลังปวก
โอเค
เสียม
โอ้โห
ติดขี้โคลนมากเลยครับ
เธอ เนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาเองเห็นไหม
โอ้ยเพิ่งจะขึ้นนะครับโอ้โดนแมลงแทะหัวหลุดไปแล้วครับ
อ้าว ถ้าเราขุดลึกก็ไปโดนต้นอ่อนอ่ะมันก็เสีย อ้าว
อ้าวโดนแทะหัวหลุดนะครับโดนกินหัวหลุด
โดนกิน
เอาเก็บหัวไปด้วย นี่ครับ วันนี้เลอะเต็มที่ครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับ
ลื่น
ก็ต้องค่อยๆขุดนะครับ พื้นที่มันลาดชันครับ
ไหนมีต่อไม้
มีตอไม้เหรอ
เนี่ย รากไม้ โถ อะไรอ่ะ ขึ้นในช่อง เสียไม่ได้
เสียบไม่ได้ติดรากไม้
โอเค อันนี้มันเป็นแฝด
อ๋อมันติดกัน มันขึ้นติดกัน
ไม่อยากนึกสภาพตอนล้างเลยอะ
ตอนล้างบอกเลยสุดๆดินโคลนแฉะมาก
ไม่อยากขุดลึกนะเพราะว่ามันจะไปทำลาย ตัวที่จะขึ้นมาใหม่ โอ้โหเสีย ขุดลึกไปไหม
ดินมันเหนียวมันเกาะเป็นก้อนต้องค่อยๆ
โอ้ขุดลึกครับ ขุดลึกไป
ดินเกาะเป็นก้อนเลยครับ นี่ดอกครับ ครับไปดูด้านหน้าต่อครับ
เพื่อนนี่อีดอนนะ
นี่อีกดอกครับ
ไอที่ขึ้นอย่างเงี้ยยังไม่เอาเนาะอย่างเงี้ย
เก็บไว้ก่อนได้
นี่นี่นี่
เอามารวมตรงนี้เลย นี่ครับ
เหลือหมดแล้ว
อันนี้ครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ แต่ว่าโดนแมลงกินเหมือนกันครับ ก้านยาวด้วยฮะ รูปทรงก็แปลกๆหน่อยนะครับ นี่อีก2ดอกครับ นี่ถ้าเกิดฝนตกทั้งวันอย่างนี้ คือเดี๋ยวขนาดตุ่มๆมันก็จะเน่าได้เหมือนกันนะครับ คือมันอาจจะบานไม่ทันนะครับ คือมันโดนฝน
อันที่จริงอ่ะคุณขนาดนี้มันลึกเกินไปแล้วเนาะ
ทั้งวันมันจะเน่าก่อน
เนาะ เธอว่าใช่เปล่า ฉันก็ไม่รู้ โอเค
ดอกนี้ดอกสวยครับ อ้วนเลยฮะ
ประเด็นโดนกิน สวย
โคนอ้วนมากครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่3ดอกนะครับ
อันนี้โดนกิน
นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็ไอ้ดอกตรงนี้คือจะมีข้างๆเล็กๆเพิ่งขึ้นอีก ดอกหนึ่งครับ
โอ้โห
แฉะมากเลยครับ ขี้โคลน เปียกครับ ดูไม่รู้เรื่องครับว่าอันไหนเห็ด
พอไม่แห่
ดูไม่รู้เรื่องครับว่าอันไหนเห็ด อันไหนขี้โคลนนะครับ คือมันผสมกันไปแล้วครับ เนี่ยครับ ต้องมองให้ดีๆเลยครับ แฉะมากครับผม ต้องไปล้างครับ แต่นี่ครับ โห หมู่นี้ดูมันขึ้นนะครับ ชอบมากเลยครับ โอ้ย อ้วนด้วยครับ ดอกนี้ ดอกด้านหน้านี้
มันขึ้นมาได้ไงมีแต่ก้อนหิน
ดอกมีหลายขนาดนะครับ
เธอคิดว่าฉันจะขุดยังไง
ขุดได้ ขุดเลย อ่ะ งัดเลย
มันคือเสียงอีหยังอะ
เสียงมันหักแล้วแหละ แต่ว่ามันขึ้นมาไม่ได้ เพราะมันติดขี้โคลน มันติดเป็นก้อน นี่ดอกเนี้ย ดอกใหญ่มาก
โอ้โห
ต้องดึงดีๆนะครับไม่งั้นหักครับ ก้านยาวๆสวยๆครับ
โห
อ้วนด้วยฮะ แต่ไม่นานก็จะเริ่มเลอะโคลนเรื่อยๆนะครับ มันแฉะครับ
อย่าปาดเดียว ปาดแย่งฉันเลย
ดินด้านใต้จะเป็นลูกรังนะครับ เสียมจะขุดลำบากหน่อยครับ ก้านยาวมากอันนี้
มีแต่ลาไม้
อันนั้นหักแล้วโดนแมลงกัดไปก่อนอันนั้น
มันหัก
อ๋อมันหัก
ยังมีแต่ล่าไม้
ดึงเลย ได้แล้วสองดอกนั้นอ่ะ ดอกสวยฮะ
อันนี้คืออะไรอะก็ใช่อะเธอ
มันขึ้นมาดอกเล็ก
น่าจะขึ้นมาใหม่ จริง เสียดายนะ
รู้สึกว่าฝนจะเริ่มมาอีกแล้วนะครับ ดอกงามๆครับ นี่ครับหมู่นี้ครับดูครับ ตุ่มๆทั้งนั้นครับ โห สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เห็นแล้วอยากขุดบ้างครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับช่องของพวกเรา สวัสดีครับฝนมาแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ